ใบผมล้างแห้งแล้วนะครับเราจะทอดให้เขากรอบกรอบเลยลูกชิ้นกุ้งครับ มั่นใจนะครับว่าเราทอดจนกว่าข้างในลูกชิ้นกุ้งเราร้อนนะครับเสร็จแล้วเรามาดูปลาหมึกครับแป้งทอดกรอบครับแล้วก็พยายามยีๆหน่อยใช้ความร้อนเนี่ยครับแล้วก็ยีๆไข่แดงที่เราหั่นชิ้นเล็กๆไว้เนี่ยนี่ลูกชิ้นครับโอ้โห ปลาหมึกนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็พริกใบมะกรูด พริกขี้หนู สุดยอดแล้วครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับหน้าเดิมๆแบบนี้กับรายการยอดเชฟไทยครับทุกเสาร์และอาทิตย์ทาง YouTube กับ Facebook ครับแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนนะครับติดตามกับรายการยอดเชฟไทยนี่แหละครับจะได้มีความถนัดในอาหารไทยมากขึ้นครับเอาละวันนี้เราทำ ลูกชิ้นกุ้งกับปลาหมึกผัดไข่เค็มลูกชิ้นกุ้ง อยากทำเองให้ดูจังเลยแต่ไว้มีเวลาแล้วกันนะครับเราจะ ทำลูกชิ้นกุ้งขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจริงๆผมทำทอดมันกุ้งเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับกับลูกชิ้นกุ้งแต่เราอาจจะต้องเพิ่มแห้วเพิ่มอะไรเดี๋ยวไปว่ากันตอนที่เราทำลูกชิ้นกุ้งแล้วกันนะครับโอเคลูกชิ้นกุ้งซื้อสำเร็จมาถ้าชอบร้านไหนไปซื้อร้านนั้นมาครับทอดแรกก็คือผมอยากจะทอดใบนี้ก่อนแล้วจากนั้นเสร็จแล้วก็ทอดปลาหมึกแล้วก็ทอดไข่เค็มทั้งลูกก่อนที่ทำซอสครับ แล้วก็ ทอดลูกชิ้นซะหน่อย ทอด ใบผมล้างแห้งแล้วนะครับ แล้วก็เราจะทอดให้เขากรอบกรอบเลยเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปรวมกับไข่เค็มเรา อ่ะใบมะกรูดครับ เอาแกนกลางออกนะครับจะได้เคี้ยวให้แบบ เต็มที่เต็มที่เลยนี่โอเค เอาละ พริก นี่อย่างนี้พริกไทยโอเคพริกไทยผมใส่ทั้งยวงอย่างเงี้ยกัดกัดเอาแล้วกันปลาหมึกครับปลาหมึกศอก มาเป็นศอกเลยครับ ล้างหน่อย หมึกกล้วยหมึกกล้วยครับเพราะว่าหมึกกล้วยจะนุ่มหน่อยเดี๋ยวผมขอหั่นหน่อยไอ้กระดองมันขาดอยู่ข้างใน นี่ โอเค เสร็จแล้ว ล้างเรียบร้อย เสียดายหัวนะเอาซะหน่อย ตาออก แล้วก็เอา ฟันเขาออก โอเค ผมหั่นแว่นเลยนะครับ แต่ไม่ใหญ่มากเพราะอยากจะให้เขาโดนแป้งครบทุกๆส่วนของปลาหมึกแล้วเดี๋ยวเราต้องเช็ดให้แห้งด้วย เรียบร้อย อ้าวอาจารย์มา ใส่ปลาหมึกเช็ดน้ำออกซะหน่อยก่อนที่จะ เข้าแป้ง ให้น้ำเขาแห้งหน่อยครับ โอเค พักไว้ครับพักไว้ ทีนี้เปิดไฟครับ ใส่พริกก่อนดีกว่าเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเวลาเราใส่ร้อนๆเลยพริกเนี่ย ทุบไปตักไม่ทันไหมเห็นไหมอย่างนี้เราก็คอย control ได้เอาให้เขาเป็นสีแบบเปลี่ยนสีจากแดงเป็นอมดำนิดหน่อยเพราะกัดเราจะได้หอมๆครับมันจะมีขมนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าความเผ็ดเนี่ยมันตัดความขมให้ แล้วมันได้หอมเยอะ เริ่มมีเสียง ที่พริกนะครับเราก็เตรียมตัก เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงคล้ำ ใช้ได้นะครับเพราะถ้าทีเดียวถ้าน้ำมันร้อนจัดใส่ปุ๊บลงไปนี่ปรากฏว่าไหม้ กินไม่ได้ด้วยนี่ครับ ใบมะกรูดครับ ใส่ลงไปแล้วมีเสียงเราใส่ใบมะกรูดจนเงียบเสียงแล้วเราตักขึ้นครับ เงียบแล้วเห็นไหมครับเงียบเสียงแล้วใช้ได้ กรอบเขียวครับกรอบเขียว จากนั้นเสร็จแล้วผมใส่ นี่ ลูกชิ้นกุ้งครับ ให้เขาสะดุ้งหน่อยจะได้ร้อนถึงข้างในเวลาผัดมันจะได้แบบมันมั่นใจเลยว่าเขาร้อนอยู่แล้ว แล้วพอเราใส่อย่างนี้ลูกชิ้นเราเนี่ยก็จะได้กลิ่นพริกกลิ่นใบมะกรูดด้วยที่ติดมากับเขาในน้ำมันครับ ก็จะหอมไปด้วย มั่นใจนะครับว่าเราทอดจนกว่าข้างในลูกชิ้นกุ้งเราร้อนนะครับเขาฟูด้วยเห็นไหม ก็สัก2 นาที ลูกมันใหญ่มันจะตึงขึ้น ตามผมก็ได้ครับว่าใช้เวลาประมาณ2 นาที2 นาทีครึ่งอย่างนี้ครับแล้วก็แต่ละลูกก็จะเนี่ยเห็นไหมก็จะมีแยกๆออกก็เป็นใช้ได้ลดไฟลงครับเตรียมพร้อม เพราะร้อนแล้ว เราจะมีปลาหมึก แล้วก็จะมีไข่ด้วยครับ เดี๋ยวใส่นี้ก่อน โอเคนี่ให้เขาหอมรวมกันครับนี่เลยเสร็จแล้วเรามาดูปลาหมึกครับแป้งทอดกรอบครับผมลดไฟไปแล้ว โอเค ทอดครับ โอเค เอาละผมได้แล้ว ไม่ต้องเอากรอบสุกจนแบบมากเกินไปนะครับ แล้วก็แป้งเนี่ยเวลาเราใส่เนี่ยผมใส่เพื่อที่ไม่ให้กระเด็นเพราะซับน้ำและทอดเท่านั้น ที่เหลือเราก็จะเอามาเคล้ารวมกันแบบนี้โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวไข่อย่างครับไข่เค็มเดี๋ยวเรามาสับไข่เค็มด้วยครับ ทอดไข่เค็มสักนิดหนึ่งครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราเลือกไข่เค็มสุกนะครับแล้วผมอยากจะทอดสักหน่อยให้เขาฟูฟ่องนิดนึงครับสุกมั่นใจไม่ใสเยอะมากไม่เป็นใสๆเยอะให้คุณๆหน่อยเพราะเดี๋ยวเรามาสับครับแล้วลงผัดกระทะใบนี้จะต้องใช้คุ้มครับเวลาระดับน้ำมันก็จะเห็นนะครับทอดผักใบทอดพริกใช่ไหมฮะแล้วก็ทอดของที่มันไม่มีแป้งออกมานะครับแล้วก็ทอดปลาหมึกที่มีแป้งจากนั้นเสร็จแล้วไข่เค็มเนี่ยผมกลัวว่าเวลาเขาลงทอดเนี่ยมันจะมีความเค็มเดี๋ยวจะทำให้น้ำมันเสียก็เลยไว้ทีหลังครับทอดทีหลังแล้วนะพอทอดไข่แดงเนี่ยน้ำมันเราก็จะขึ้นฟองแล้วทีนี้เราก็จะนี่ครับเป็นอย่างนี้ให้เขาหอมนิดนึงปิดไฟก่อนนะครับปิดไฟก่อนแล้วเราก็จะนี่เอาขึ้นมาเรียบร้อยนี่ของผสมอยู่นี่หมดแล้วไม่ใช้แล้วเราเอาน้ำมันออกครับทีนี้เอาน้ำมันไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปครับกระเทียมครับตำนี่ครับที่เราอยากจะได้ก็คือไข่เค็มเห็นไหมครับจุดทอดแล้วพอทอดแล้วก็ฟูๆอย่างเงี้ยผัดนี่พอสุกแล้วเขาก็จะขึ้นฟองฟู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 หน่อยท่านผู้ชมครับหอมเลยเนี่ยเห็นไหมสับเล็กๆหน่อยนะครับเพราะเขาจะได้ละลายเร็วหอมไม่ต้องกลัวครับหอมไข่เค็มโอ้โหหอมมากๆครับกระเทียมกับน้ำมันมาครับน้ำมันเมล็ดคาเมเลียครับนิดหน่อยนิดหน่อยเอากระเทียมหอมอย่างเดียวครับเพราะเดี๋ยวเราเอาฟูๆตัวไข่เนี่ยเคลือบครับเปิดไฟหอมแล้วครับหอมแล้วทีนี้ไข่เค็มทีนี้ก็ผัดไฟเบาๆไปก่อนนะครับเรื่อยๆไม่ต้องแรงมากครับผัดไปเรื่อยๆนะครับนี่แล้วก็พยายามยีๆหน่อยใช้ความร้อนเนี่ยครับแล้วก็ยีๆพวกไข่แดงที่เราหั่นชิ้นเล็กๆไว้เนี่ยผัดกับกระเทียมนะครับนี่ไปเรื่อยๆครับข้อสำคัญคือผมอยากจะใส่นี่ลูกชิ้นครับโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วผัดเข้าไปผัดให้เคลือบๆอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่าเป็นฟองๆแบบนี้พอเดี๋ยวเขาเลิกหยุดกับความร้อนเขาก็จะใสขึ้นนะครับน้ำตาลครับน้ำตาลทรายนิดหน่อยเพราะว่าไข่เราไข่เค็มไงแต่ก็ต้องระวังหน่อยว่าเขาจะเค็มเกินไปหรือเปล่าตอนที่เราใส่ความหอมของน้ำปลาครับต้องระวังนะครับนิดหน่อยครับอยากได้ความหอมเขาอย่างเดียวครับนี่ทิพรสเลยพอใส่แล้วเราเหมือนกับเราต้องการความนี่เอาละหอมแล้วครับปลาหมึกครับปลาหมึกนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็พริกใบมะกรูดพริกขี้หนูแล้วก็พริกไทยอ่อนครับผมขอชิมนิดนึง สุดยอดแล้วครับ นี่ มันจานมันเล็กซะแล้ว เอาเท่านี้ พอสวยๆนี่ครับ นี่เลยครับลูกชิ้นกุ้งแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ท่านผู้ชมครับหอมมากๆหอมทั้งใบมะกรูดหอมทั้งพริกหอมทั้งไข่โอ้โหต้องชิมแล้วครับเล็กๆก่อนครับเสร็จแล้ว1ชิ้น แล้วก็ ปลาหมึก1ชิ้น นี่หมึก ใบมะกรูดหยิบแล้วกัน อร่อยเหาะเค็มๆ หวานๆหอมๆแล้วยิ่งได้ใบมะกรูดเคี้ยวตามไปด้วยโอ้โหถ้าใครชอบเผ็ดก็กัดพริกตามไปด้วยเพราะพริกก็จะกรอบเหมือนกันนะครับกรอบเลยทีเดียวทั้งพริกไทยอ่อนแล้วก็พริกขี้หนูแห้งตัวลูกชิ้นก็อร่อยเพราะลูกชิ้นมีกุ้งอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วมีปลาหมึกถ้าใครไม่ชอบปลาหมึกก็เปลี่ยนเป็นกุ้งธรรมดาไม่ชอบลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้นออกเอาปลาหมึกออกเอากุ้งทอดมาทำแทนจะได้ไม่ยุ่งยากมากผัดไข่เค็มแล้วเคลือบแบบนี้ครับตัวไข่เค็มเนี่ยเวลาโดนน้ำมันผัดเนี่ยน้ำมันอย่าเยอะมากนะครับสังเกตว่าผมไม่มีน้ำมันเจิงเลยนะตัวไข่เค็มเวลาโดนน้ำมันมันก็จะเป็นฟอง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 แล้วเป็นสัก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 มันเคลือบอยู่กับตัวของลูกชิ้นกับปลาหมึก หอมอร่อยทีเดียวเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดเชฟไทยนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับของสัปดาห์นี้เรียกว่าท่านผู้ชมทำตามก็จะได้อรรถรสเหมือนกับผมเนี่ยครับอร่อยเหาะ สุดยอดอยู่แล้วครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับรายการยอดเชฟไทยติดตามกันนะครับก็จะมีเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมแบบนี้วันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่เสาร์และอาทิตย์หน้าลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ